เหรอ โอ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่นะ
โอ้โห
อันนี้ไม่เป็นไรเรา
ไม่เป็นไร อ่ะคราวนี้ขอดูตัวเลขชัดๆครับว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่
เกม
ปรึ้ง โอ้โห
17219 ครับ
เป็นนะ สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่นูปและพี่ส้มจุกในดูนูป Channel นะก่อนรับชมคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่คลิปดีคลิปเด็ดในอนาคตแน่นอน มาวันนี้เราพาพี่ส้มจุกมาหาของกันอีกแล้วนะซึ่งจากตอนที่แล้วเนี่ยเราพาไปหาไอ้ตัวสกาลับทองหรือไอ้เต่าทองที่เป็นตัวสีทองอ่ะแล้วทำให้เราหารูนได้มากขึ้น
อ่าฮะ
20% นะพี่ส้มจุก
20% ครับจาก 11,000 เป็น 13,000 ครับผม
ใช่ ใช่แต่วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งเรียกว่าขานกหุ้มทองพี่ต้องจุกเปิดให้ดูหน่อยหน้าตามันเป็นยังไงไอ้ขานกหุ้มทองอ่ะ
อ๋อไอ้ขาไก่เหรอไอ้ขาเอ้ยโทษที
ใช่
ขาไก่ใช่ไหมขาไก่พี่มจุกมีนี่ไง
นั่นไงเห็นแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ยแหมต้มแซ่บ
เออนี่เออซุปเปอร์ซุปเปอร์
เออซุปเปอร์เลยนะเนี่ยอ่ะมาคราวนี้เนี่ย
ไม่เคยใช้เลยเพิ่มอ๋อมันใช้เพิ่มจำนวนรูนเหรอครับว้าว
ใช่อย่างเช่นเราตีมอนเนี่ยถ้าเราใช้ตัวนี้ตอนที่มอนตายนะเราจะได้เพิ่ม 30% นะรูนว่าได้100เราจะกลายเป็น130อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
โอ้เยอะแต่ข้อเสียของมันคือมันใช้แล้วมันมีหมดมันไม่เหมือนตัวสกาลับทองจากคลิปก่อนหน้านะที่เป็นเครื่องประดับใช้ได้เต็มถาวร
เยอะ อืม โอ้ใช่ใช่อ่าฮะ
ใช่และไอ้ตัวเนี้ยมันหายากนะแต่ว่าเราจะทำให้มัน
หายากครับ
หาได้ไม่จำกัดนั่นเองอ่ะไปดูกันครับ
อ๋อทำไงนะไปดูกันครับ
เริ่มแรกเลยพี่ส้มจุก ไล่ตามถนนมานิดนึงนะ
เปิด
ลงมาที่ข้างล่างแล้วเลาะ ท้ายนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงน้ำลงน้ำครับ
สะพานเหรอครับ ลงน้ำนี่เลยเหรอ
ใช่เราต้องหาทางลงน้ำนะแล้วเราจะวิ่งขึ้นไปตรงร่องน้ำข้างบนเห็นไหมที่มันเป็นคลองขึ้นไปเล็กๆใช่ครับ
นี่นะครับ ครับผม
เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะโดนบุกรุกนะครับถ้าใครเคยโดนบุกรุกไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่เกิดว่าพี่จุกยังไม่เคยจะโดน บุกรุกโดย NPC ตัวหนึ่งถ้าเราชนะเราก็จะได้มีด
อ๋อคุ้นๆเคยลงไปแล้วเจอ
นั่นแหละตรงนั้นมันมีถ้ำอยู่ครับตรงนั้นมันมีถ้ำอยู่
ใช่ไหม อ๋อแต่สู้ไม่ได้นะ <laughs> ตาย
อ่าตอนเนี้ยสู้ได้แล้วเพราะเลเวลสูงแล้ว
โอเคโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ
อ่ะไปเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยถ้ำอย่างยะไม่ยาวเลยอะไปแป๊บเดียวเจอบอสแล้วแล้วก็ตี บอสมันไม่ต้องมันจะไม่ตายนะมันก็จะกลายเป็นว่าจะคุยกับเราอ่ะ
มาแล้วว่ะ
เนี่ย แสดงว่า
เอาแล้ว
ยังไม่เคยโดนบุกรุกมันถึงโดนบังคับลงจากม้าอยู่ข้างหน้าครับข้างหน้าครับไม่ใช่ตรงนี้
แล้ว
หันไปทางนู้นอีกทางนึง
อีกทางด้วยเหรอ
ไม่ใช่
นี่ ไหนอะไม่เห็นเจออ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ใช่ นั่นไงนั่นไง
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะขอก่อน
ยิงธนูใส่เลย ธนูยักษ์
นี่ไง นี่เหรอ โอ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่นะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เพราะว่า
ไม่เท่าไหร่นี่นะไม่เท่าไหร่นี่นะ
ตายแล้วโธ
อะไรเนี่ย
ก็พี่จิ้งจกเป็นสายสเต็งไงก็เลยตีแรงเนี่ยเราจะได้มีดดูดเลือดมาแล้ว
ครับ
เป็นของสาย bandit อ่ะไม่เป็นไรไปต่อเราจะเข้าถ้ำกันแล้วซึ่งในถ้ำเนี่ยมีบอลให้เราเปิดด้วย
อ้าว อันนี้ไม่ใช่ของที่จะได้เหรอ
ไม่ใช่
โอ้โห
อันนี้เป็นผลพลอยได้นะของการมา
โอ้อุตส่าห์ใส่เซน
เข้าไปเลย
stream เลย
อ่านี่ข้างในจะมีพรให้เปิดอยู่จุดหนึ่ง
โอเคครับ กลัวความมืดขอเปิดไฟหน่อย ถ้ำแคลหุ่น
ถ้ำแคล้วคุณ
เปิดพรครับ
เปิดพรนะปึ้ง
ข้างหน้ามีบลูทูธด้วย
ค่อยๆเข้าไปก่อนนะครับ
เปิดบลูทูธก่อน
เปิดบลูทูธเลย
เสร็จปั๊บ
ค่อยๆเข้าไปนะเสร็จแล้วก็จะมีพุ่มไม้เราย่อๆไว้นะครับแล้วก็จัดการยิงธนูใส่
เดี๋ยวนะ
monster ที่ขวางอยู่2ตัวให้เรียบร้อย
ดอกเดียวหูย
จึก อุ้ยศัตรูมันอ่อนตรงเนี้ยอ่อน
หูย อ๋อเหรอ นึกว่าธนูแรง
นี่ตรงเนี้ยพี่นุ้จะบอกให้พี่ตุ้มจุกเดินไปที่กอไม้เนี่ย
แล้วเห็นแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีศัตรู
เอาเหรอ ไม่ใช่เหรอ
เดินที่กอไม้ครับ มันจะมีเสียงกระดิ่งใช่ไหม
ไม่ยังไม่ยินยังไม่ยิน
ยังไม่ยังเนี่ยเดินดิเดินผ่านปิ๊งปิ๊งมาแล้วมันมาเต็มเลยตีมันตีมัน
เหรอ แล้วเรียกมาทำไม
<laughs> ไม่จะได้ให้คนอื่นเขาดูไง
อ๋อ
ว่าอย่าไปโดนถ้าโดนแล้วมันก็จะออกมาเต็มเลย
ดูดิ โอ้โหเรียกพวกมาแบบโอ้โหดูดิ
โอ้
ดีนะมันอ่อนน่ะ
อ่อนเงี้ยอ่อน นี่ถ้าเกิดว่ามันเก่งก็คงไม่บอกให้พี่ส้มจุกเดินก็ต้องบอกให้ระวังระวังตรงนี้ไว้ก่อนนะ
แบบต้อง อ๋อโอเคโอเค
เออถ้างั้นก็เข้าไปข้างในครับมีของเล็กน้อย อ่า ไปเปิดหีบใส่ให้เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวนะ เปิดหีบนี้ได้ของนะรู้สึกจะเป็นของ แวบ ได้เห็น
ฟิงได้เห็ดครับ
คุ้มค่าจริง
แถวบ้านก็มีขายนะไม่ต้องมาก็ได้แถวนี้
<laughs>
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไป
อ่านก่อนมันสอดซ่อนไว้ในนี้ มีทางลับเหรอ
จากนี้ไปจะมีทางลับไอ้พวกนี้มันชอบมาเขียนไว้ให้เราฟันเล่นอย่างนี้แหละ
มีทางลับ ใช่หรือเปล่าอาจจะมีจริงก็ได้นะ ไปครับ
ไปคราวนี้เราจะมุ่งหน้าไป อีกทางหนึ่งเห็นไหมมันจะมีถ้ำเล็กๆอยู่ทางซ้ายเนี่ย
นี่นะครับ
เนี่ยแหละ ระวังให้ดีแล้วเราต้องเจอบอสแล้วนะ
มีบอสด้วย
มีบอสเป็นบอสเล็กๆเป็น NPC ครับเราแค่ตีให้ชนะมันแล้วเดี๋ยวมัน
โอเค โอเค
จะยอมเจรจากับเรา
โอเค ใช้ไม่ได้ด้วยอ๋อไอ้นี่หมด
อ่ะ อ้าวกินยาซะ
กินก่อน
กิน โหทำไมเอสพีน้อยจัง
ใช้นี่ก่อนอ๋อผมไอ้โชคคนผิดพระเจ้า ไม่เป็นไรเราใช้อาศัย ลูกมั่วเอาโอเคครับ
เออ ไปไป
ไปครับ
เอ้าเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
ไปครับ
โอเค ไปเข้าไปข้างใน
เราจะเปิด ครับ ปึ๊บ
นั่น
มีคันไหนอะ
เลยเข้าไปตรงกลางก่อนเดี๋ยวมันมาเอง ไปยืนอยู่ตรงกลางก่อนเดี๋ยวมันจะโดดจากหน้าผาทางด้านที่พี่ส้มจุกยืนนี่แหละไปยืนอีกฝั่งตรงข้ามเลยครับ ไปฝั่งตรงข้ามเลยเดินไปที่ฝั่งตรงข้ามเลยโอเค แล้วหันไปที่หน้าผานะตอนนี้มันออกมาแล้วใช่ไหมนั่นแหละตรงนั้นเงยๆขึ้นไปครับ
ยัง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 
นั่นแหละมันจะมาจากตรงนั้นแหละ ยังไม่ออกไปอีกเหรอ
ยัง
เอ๊ะเราต้องเดินไปตรงไหนนะกองไฟหรือเปล่า
กองไฟ อ่าน เฮ้ย เอาหน่อยดิเฮ้ยเอาเสร็จเปิดทีไปนะอย่างนั้นอ่ะ
เอาไปทีเลยเอา อ่ะหยิบของ ได้ชุด
เอามาแล้วพี่มาแล้วมาเวลแล้ว
โอเคมันเริ่มพูดแล้วระวังนะมันจะหล่นมาจากข้างบนนะครับเราไปยืนตรงที่ถักๆนั่นก่อนเห็นไหม อ่ะส่องเลยอยู่ฝั่ง ตรงข้ามพี่ตุ้มจุกนั่นแหละนั่นแหละ จัดของใหญ่ให้เขาหน่อย
โอ้โหมันเป็นโล่
บึ้ง
อย่างเงื้อนะโอ้โหโอ้ยจะตายจะตาย
บึ้ง สี่
อย่างเงื้อนะเงื้อยิงเลยนะมาดิวิ่งมาดิ อย่างเงื้อนะเงื้อตายนะเงื้อตายนะ
<laughs>
อะไรอะไรอะไร
อ่ะ
มีไหม
โอเค เฮ้ย
มีไหม
พี่จุกฆ่ามันแล้วเหรอ
เออ
เอ้า ตรงนี้จริงๆไม่ต้องฆ่านะอ่ะเก็บเลย ไปเก็บของครับ
เอ้าทำไมไม่ฆ่า
เราจะได้กระดิ่งมาแล้ว
หอก ได้หอกบวก 7ได้เสื้อกอหนังได้ถุงมือหนังได้รองเท้าบูทหนัง
คือ ใช่ อ่ะจริงๆเราจะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้นะเมื่อกี้ตอนที่มันเอาโล่บังหัวเนี่ยเราเข้าไปคุยกับมันก็ได้
อ๋อ
อ่า แต่ถ้าเราฆ่ามาแล้วเราได้กระดิ่งมาเนี่ยเราก็ต้องเอากระดิ่งเนี่ยไปให้แม่เฒ่าแฝดที่โต๊ะกลมเพื่อให้แม่เฒ่าแฝดเนี่ยเอาของของไอ้แพทย์ตัวนี้มันเป็นแพทย์เนาะว่ามีนิสัยเป็นโจรก็เลยไปมาซุ่มเป็นโจรอยู่
อ๋อ
เออมันจะเป็นเขาเรียกว่ากระดิ่งแพทย์
พูดงั้น โอเคงั้นพี่ส้มจุกต้องกลับไปที่มหารูนถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับไปที่มหารูนเลย
แวบไปครับ
พี่ส้มจุก มีรูนติดตัวอยู่ใช่ไหมเราต้องใช้รูน
35,000
โอ้ยสบายเหลือเฟือ
ไปหาแม่เฒ่า
ไปหาแม่เฒ่าก่อน แม่เฒ่าคิดถึงแย่แล้ว นั่นแหละ แวะ
แม่จ๋ามาแล้วจ้ะ
อ่ะถวายกระดิ่งเลย
ป๊าบ
สวิงของแพทย์นะครับปึ๊บคราวนี้เราก็ไปที่กระดิ่งประเภทสองเปิดกระดิ่งของแพทย์มันจะเป็นร้าน เห็นไหมอะไรซื้อได้ก็ซื้อตีนไก่สามอันเก็บไว้ก่อนเลย
อืม
เท้าทองเนี่ยไอ้เท้าหุ้มทองเนี่ยสามอันเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยได้แค่นี้เหรอไม่ใช่ สำคัญคือสมุดสีขาวเลยครับ นั่นแหละนี่แหละเป็นคู่มือในการ ที่เราสามารถที่จะคราฟหรือว่าสร้างตีนไก่ได้ไม่จำกัดแล้ว
อ๋อ อุ้ยลูกดอกนี้ลูกดอกใหญ่นี่นะ
ใช่พี่ส้มจุกจะซื้ออะไรก็ซื้อเลยกุญแจดาวหินนี่สำคัญนะควรจะซื้อเก็บไปด้วย
อยากซื้ออันนี้แต่ว่าทำไมมันจะทำยังไงให้
อ๋อ ธนูตอนนี้มันจะจำกัดอยู่นะเดี๋ยวเราต้องหาวิธี
ใช่เดี๋ยวเขาต้องหาวิธีครับ ดาบหินเนี่ยครับ
อ่าโอเค ซื้อเลยซื้อเก็บไว้ครับ แล้วก็ของอื่นๆถ้าอยากได้อะไรก็ซื้อถ้ามีกำลัง
มีดปกป้องเสร็จ พรลวงเนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างเห็นรู้สึกว่าน่าต้องได้ใช้
พอรวมมันเอาเหมือนเอาไว้หาทางเนาะ
อือฮึ
อ่า
เครื่องพันธนาการมากิจอดีตนักโทษไว้กับพื้นชั่วคราว
เฮ้ยอันนี้เจ๋งมากอ่ะ
ซื้อไปก่อนครับ
รู้ไหมพี่ส้มจุกมันคืออะไร
เหมือนว่าไว้ตึงมากิจไว้ให้สู้กับเรา
ใช่ครับคือเราเก็บเอาไว้เลยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใช้กับตัวละครเราตัวใหม่ที่เราต้องตีมากิจนะ ไอห้องที่เป็นม่านเหลืองๆเนี่ยเราใช้ตรงนี้ทุบพื้นครับมากิจจะไม่ทำอะไรเรา
ว้าว
เราก็เข้าไปตีมันเฉยๆเลยใช่โอ้นี่สำคัญมาก
เศษแก้วซื้อไปทำอะไรดีวะซื้อก่อนแล้วกันสัก11อันเผื่อไว้ต้องใช้
อ่ะ
โอเค
โอเค อ่ะเรากลับไปดูที่ ของก่อนเปิด ไปตรงสว่างๆหน่อยพี่จบ่ไปที่คลังหนังคลัง
ปั๊บไปที
item ครับ
เราต้องไปสร้าง item ดิ
สร้าง item
ถูกไหมครับคราวนี้เราต้องสร้างอันนี้เห็นไหม
ใช่ เห็นไหมมีของอยู่สามอย่าง
ใช้ผลโลอาใช้ผลโลอา3ใช้ขานก4นิ้วอันนี้นี่ basic เหมือนกันเลยอ๋อตรงนี้ใช้หิ่งห้อยสีทอง
ใช
เพ่ราะถ้าเกิดสร้างขาไก่อันเนี้ยจะใช้หิ่งห้อยสีเงิน อันนี้ใช้สีทองอุ้ยทองหายากนะ
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่นุพาไปหาแผนที่เลยพี่ส้มจุก
โอ้
คือไอ้ดอกไม้แดงๆเนี่ยมีทั่วไปเลยนะใครที่เข้ามาเล่นเกมเนี่ยจะเห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่นุ๊กจะไม่พูดถึงดอกไม้สีแดง
ทั่วไป ครับ
เราจะมาพูดเรื่องของขาไก่
ขาไก่ยิงขานกยิงนกเลยก็ได้
ขานก ขานก คราวนี้เนี่ยหลายๆคนถามว่าเราไปยิงตรงไหนอ่ะคือจริงอ่ะถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่จุดเกิดเลยนะ ซ้ายไปที่ทะเลเนี่ยมันก็มีนกให้ยิงแต่ว่ามันมียักษ์ไงคนบอกไม่อยากไปสู้กับยักษ์ยังเลเวลน้อยอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยครับ
ป๊าบ
เราไปที่กระท่อมครับกระท่อมที่เป็นพ่อค้าผู้โดดเดี่ยวทางด้านซ้าย
นี่นะครับ
ใช่ครับแล้วเราก็จะขี่ม้าจากกระท่อมเนี้ยขึ้นไปเลาะทะเล
ขึ้นมาตรงนี้
เลาะทะเลขึ้นไปข้างบนครับ
ข้างบนนี่เลยเหรอครับ
เลาะทหารขึ้นไปข้างบนมันจะมีนกเพนกวินให้เรายิงง่ายๆเลยอ่ะเราไปกันเลย
นกเพนกวินด้วยเหรอต้องไปแล้ว
เฮ้ย ไปดูเลยครับ คือขอแค่มีม้าแล้วมาเปิดจุดนี้ให้ได้นะเราจะฟาร์มขาไก่ได้อย่างฟิน
ป๊าบอันดับแรกคือ เรียกม้าขึ้นมาก่อนนะครับ
ๆเรียกม้านะครับแล้วก็วิ่งเลาะทะเลไปเลยเห็นทะเลใช่ไหมแต่ว่าทะเลตรงเนี้ยหลายๆคนบอกเฮ้ยไม่เห็นมีนกเลยมีแต่ซอมบี้
นี่ครับ มา
เราให้เราวิ่งเลยซอมบี้ไปข้างบนเลยครับ มันจะไม่มีซอมบี้เลย
แตม ปั๊ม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 
ไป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 
วิ่งอย่างเดียว
อย่างเดียว เลยซอมบี้ไปให้สุดเลยเดี๋ยวจะเจอ นกเพนกวินยืนเรียงรายอยู่เต็มไปหมดนะครับเราฟาร์มรอบหนึ่งก็ได้ขาไก่ประมาณเกือบ 10 อันได้
อันนี้มัน นามงดีหรือเปล่าเนี่ยนี่มัน Saving Private Ryan หรือเปล่า
เออ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ
นี่เหรอน้องมันกี้เนี่ยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
อ่ะคราวนี้เราต้องใช้ธนูยิงนะบอกเลยเพราะว่าการฟาร์มนกเนี่ยถ้าเราใช้
อ๋อมันจะวิ่งหนีมันจะวิ่งหนีมันจะวิ่งหนี
ดาบฟันเนี่ย ตัวอื่นจะวิ่งหนีครับ
มันจะวิ่งหนีโอเคไอซี
เราใช้ธนูยิงได้เลยนะมันจะไม่วิ่งเลยนะฟินฟินเลยอ่ะบินไปแล้วตัวหนึ่ง
ใช่ครับมัน ก็ยิงตักเข้าไปให้อย่างนี้
อ่า ยิงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จะมีของออกมาให้เราเก็บ ก็จะเป็นตีนไก่บ้างขนนกบ้างนะ ทำไมพี่ส้มจุกยิงแล้วไม่ดอกอะไรเลย
เดี๋ยวขอ ดวงดีครับ
โอ้โห
เป็นคนได้แล้วหนึ่งตัว
อ่า แต่ยิงแค่หมดนะมันก็อยู่แค่บริเวณนี้แหละถ้าเกิดขึ้นไปข้างหน้ามันจะไม่มีแล้วนะ ยิงแค่ตรงนี้หมดปุ๊บถ้าเกิดหมดก็กลับจุด
แล้วก็ต้องรี
ได้กลับไปที่จุดพรน่ะแล้วก็วิ่งมาใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
ขนนก
โอเคขนนกอ่า
ขานกสี่นิ้วได้แล้วครับ
ได้ไงได้ขานกมาแล้วหนึ่งขา
ขนนกพี่นุ๊บรู้ป่าวว่าขนนกพี่ตุ้มจุกก็ช่องใช้นะ
ซึ่งจุดใช้ทำอะไรใช้ทำลูกธนูเหรอ
ใช่ครับ แล้วมันจะดี้ขึ้นครับ
โอ แต่ตอนนี้ซื้อได้ไม่จำกัดแล้วนะ
<chuckles> ไหนก็มาแล้วถือว่าใช้ได้ของอะไรก็ได้ไม่เสียหลาย
อ่า เออ
ได้หมด ประโยชน์ทุกอย่างได้อีกอันหนึ่งแล้วได้อีกอันหนึ่งแล้วอ๋อ
อ่าได้ขายอีกแล้วโอ้โหได้อีกแล้ว ข้างหน้าไม่มีแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ย้อนหลังนิดนึงครับ
หมดแล้ว
นิดนึงมีอีกไหมแต่อยู่ในน้ำมันนอนอยู่ สี่ตัวยิงได้เกลี้ยง ชัวร์ อ่ะเอาเป็นว่าใครที่จะฟาร์มก็มาตรงนี้แล้วกันเราก็จะไปต่อ
โอเคแล้วคราวนี้เหลือสุดท้ายหิ่งห้อย
อ่ะ พี่ต้องจุกลองเปิดขึ้นมาครับในคู่ไอ้วิธีการสร้างไอ้เนี่ย เปิดที่คลัง สร้าง item นะแล้วไปที่อ่านครับมันจะเขียนว่าหาได้บริเวณแหล่งน้ำใกล้พฤกษาทอง
ครับ พบได้ตามแหล่งน้ำใกล้พฤกษาทองน้อย
ใช่ครับอ่ะคราวนี้เปิดแผนที่ครับเดี๋ยวพี่นูบจะพาไปหาใกล้ๆตรงเนี้ยขี่ม้าไปจาก
พฤกษาทองน้อยก็อยู่แถวต้นไม้ไม่ใช่เหรอครับ
ใกล้ๆกับ
ต้นไม้ไง
เห็นไหมต้นไม้ใหญ่เนี่ยเห็นไหมมีบึงเล็กๆอยู่ทางด้านล่างครับ
อ่า อ่านี่
อ่าบึงนั้นแหละวิ่งไปเอาได้เลยครับ
อ๋อเนี่ยผมจำได้ว่าเคยจำได้ว่ามันอยู่แถวต้นไม้
ใช่
เราก็ไปตรงนี้ได้ไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องตีมอนด้วยนะ ใช่ครับเราไปที่จุดนั้นเลย เราจะเจอเต่ายักษ์
อ่า
ไม่ต้องตีมอนด้วยนะที่สำคัญคือวิ่งลงไปเก็บเลยครับ
เหรอ
อ่ะไปเลยใช่
เราก็วิ่งไปตามจุด3นี่เลยนะโอเค
ใช่ครับ ตรงนี้แหละบ่อน้ำนี่แหละเป็นสีทองๆอยู่ในน้ำนะครับพี่ส้มจุกลงไปเก็บได้เลยครับ วิ่งวิ่งวิ่งเก็บเก็บเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ
มีกี่อัน้ก็เก็บเลยครับ
ย หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบแล้วเราก็กลับไปจุดที่ พรของเราได้เลย เนี่ยมันวิ่งมาแล้วมันเป่าแต่เมื่อกี้มาเต็มเลย
นี่อันนี้ก็ผลโลอาไม่ใช่เหรอเนี่ยเก็บได้หมดแล้วเนี่ย
ใช่ครับ โอ้โหฟินฟินนะ
เอ้ย
เอ้ยอย่าลงไปนะตายนะน่ะ อ่ะคราวนี้เราว้าไปที่จุดนกเลยครับ
เอาละ
ไปที่นกเรานกจีไก่ ได้ของมาพร้อมและที่จะทำนะครับเราก็รู้แล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหนพี่จุกสร้างมันขึ้นมาให้ดูเลย
อันดับแรกก่อน เราใส่ไอ้นี่อยู่แล้วนะ สกาลับทองนะครับ
ใส่อยู่แล้ว อ่าครับผม
และพี่ส้มจุกก็จะสร้างไอเทมอันนี้ขึ้นมาไอ้ไม่ใช่อันนี้ขึ้นมานะครับ
อ่า
สร้างได้6อันแน่สร้างให้หมดเลย
ของอัน
ตาบเข้าไป
โอเค คราวนี้พี่ต้องจุกถอดสกาลับให้หน่อยครับ
ถอดสกาลับ
เราจะยิงกันทั้งหมด3 ครั้ง สกาลับถอดออกเลย
ใส่เป็นธรรมดาก่อนนะครับ
อ่ะ
เวอร์ชันนี้ก่อนนะใช่ไหม3 ครั้งก็คือยิงปกติก่อนถูกไหมครับ
อ่า ใช่ครับ ยิงปกติเสร็จใส่สกาลับแล้วยิงนะครับหลังจากนั้น
อ่าฮะ
กิน ขาไก่หุ้มทองเนี่ยขานกหุ้มทองเนี่ยแล้วก็ยิง
จืดตุ้มเอาเลยช้าไป ตืด ตุ้มโอเค
โชว์ โดนไข่เลย
อันนี้จะได้ 11,000 เท่าไหร่ ประมาณนี้นะ 11,000 11023 ประมาณนี้นะครับ
ปรึ้ง โอเคกลับไปที่พรเสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะใส่สกาลับ
28 ผมขอใส่ก่อนแล้วกันนะครับใส่สกาลับก่อน ปั๊บ แล้วก็นั่งนะครับ
อ่า
นั่งเสร็จยิงต่อ คอมแพร์กันนะ
โอเค
ปั๊บ รอแป๊บ
เวิร์บยิง
เดินปุ๊บยิงตึ้ง
โชว์ คราวนี้ดูที่ขึ้นมาเท่าไหร่
อันนี้ จะเป็น
ปรึ้ง
13,245
คราวนี้ไปนั่งครับกินเลย
นั่งก่อนนะ
นั่งก่อนนะถ้าจะ step ที่ดีที่สุดประหยัดที่สุดนะเพราะว่ามันมีจำกัดเวลาการใช้ด้วยนะ
แล้ว
คราวนี้เรากิน
ก็ คลังไอเทม เลือกไปที่อันนี้นะครับแล้วก็ใช้
กินเลยครับ ดูหน้าตอนกินด้วยกวักกวักกวัก
เอื้อกเข้าไปกัดโป๊ะ โอ้โห
โอเคไปยิงเลย ตัวเราจะเรืองแสงทองทองเนี่ยนะ
ฮึบ
เราก็ต้องใช้ให้คุ้มที่สุดนะครับพยายามให้ใช้คุ้มที่สุด
ปื๊ดปัง
พอนกมันกระโดดลงไปปุ๊บเราเข้าไปนั่งพรเลยครับเข้าไปเลยไม่ต้องรอให้เลขขึ้นมานะ โอเค
17,200 กว่าครับ
โอเคขึ้นมา17,000นะเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับโอเคแล้วก็ยิงต่อคือเราต้องใช้เวลาให้สั้นที่สุดนะในแต่ละรอบเพื่อที่จะได้ใช้ตัวขานกให้คุ้มที่สุด โชะ แล้วพอมันวิ่งลงมาปุ๊บตอนที่มันตกไปปุ๊บวิ่งไปแตะพรได้เลยนะครับ
ปุ๊บนี้
แล้วลองกดดูที่เห็นไหมตัวเลขกำลังวิ่งอยู่เลย
ตรงนี้ยิงได้นะ ถ้าแม่นๆน่ะ
โอ้โห
อันนี้ไม่เป็นไรเรา
ไม่เป็นไร อ่ะคราวนี้ขอดูตัวเลขชัดๆครับว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่
เทสให้ดู
ปรึ้ง โอ้โห
17219 ครับ
ฟินๆนะ
โอเค
ครับก็ลองดูนะเอาไปใช้ดูสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เล่น Elden Ring ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วมาพบกับพี่ส้มจุกและพี่นูปได้ในคลิปหน้ารับรองสนุกแน่นอนสำหรับวันนี้พี่นูปกับพี่ส้มจุกก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ